สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน พบกับช่องเทยไทยในอเมริกา คือเก่าจ้า มื้อนี้ก็อยู่นอกสถานที่คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ก็เนาะผู้ ไอ้ ผู้ชายไอ้มันเจ้าชู้เนาะจ้ะเนาะ มันก็สิระแวงว่าเราสิเฮ็ดคือกันซี้นะจ้ะ แม่นบ่ ทุกคนคิดคือข้อยแม่นบ่ ถ้าเขาเคยเฮ็ดแล้ว เขาก็สิระแวงว่าเรานี่สิเฮ็ดคือเขาจั่งซี้นะจ้ะทุกคนเนาะ บ่รู้ว่าทุกคนสิคิดคือข้อยบ่ แต่ว่าข้อยคิดแบบนี้เนาะ ในเมื่อคุณเคยทำผิดพลาดมาแล้วอะไรเงี้ย คุณมีแบบว่าไอ้ จุดบกพร่องแล้วบัดนี้ คุณก็ต้องมาระแวงบ่ คุณก็ต้องสิมาระแวงข้อยว่าข้อยสิเฮ็ดคือ คือเพิ่นบ่ ข้อยสิเป็นแนวนั้นแนวนี้คือเพิ่นบ่จั่งซี้ เพิ่นก็ระแวงแล้วเด้อจ้ะทุกคน ก็ ถ้านะ ถ้าแบบว่า ถ้าอยาก ถ้าบ่อยากให้แบบว่าข้อยอยู่ในโลกออนไลน์จั่งซี้เนาะจ้ะ ถ้าบ่อยากอยู่ ก็ ก็จ่ายแบบว่าก็ให้เงิน ก็ให้เงินข้อยคือ คือที่ผ่านมาติล่ะ ข้อยว่าจั่งซี้นะ บอกผัว ถ้าเจ้าบ่อยากให้ข้อยไอ้ อยู่นำโทรศัพท์หรือว่าอยู่นำคอม ไอ้ อยู่ในโลกออนไลน์ เจ้าก็ให้เงินเดือนข้อยติล่ะ คันเจ้าย้านข้อยไอ้คุยนำผู้บ่าว คุยนำคนนั้นคนนี้ แบบว่าเพิ่นมักท้วงเวลาเราแบบว่าจับโทรศัพท์หรือว่าอยู่หน้าจอคอมหรือว่าอิหยังจั่งซี้นะจ้ะ ก็สิท้วงแล้วว่า เธอ เธอคุยโทรศัพท์นำผู้ใด เธอแชตนำผู้ใดจั่งซี้นะ เบิ่งจ้ะแบบว่าคนมันเคยมีความ คนมันเคยมีความผิดอยู่หั้นนะจ้ะ แม่นบ่ คนที่แบบว่าเคยเฮ็ดแล้วมันก็สิระแวงว่า ว่าข้อยนี่สิเฮ็ดคือกันซี้นะ ขนาดแบบว่าไอ้ หมู่โทรมาจ้ะ หมู่โทรมาก็ถามแล้วว่าผู้ใดจั่งซี้นะ ถามแล้วผู้ใดโทรมาจั่งซี้นะทุกคน บางทีมันก็น่าเบื่อน่ารำคาญแหน่เนาะจ้ะเนาะ แบบว่าถูกจับผิดหั้นนะ เพราะว่าเราก็บ่ได้มีหยังอยู่แล้วเนาะ บ่ได้มีหยังคือเพิ่น เพิ่นก็สิระแวงจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นก็สิระแวงว่าเราสิเฮ็ดคือ คือเพิ่นบ่จั่งซี้นะจ้ะ ก็เหตุอย่างหนึ่งที่ ก็เกิดเรื่องมาก็เฮ็ดให้แบบว่าความหึงหวงซี้นะ ความหึงหวงก็ตามมาก็เกิดขึ้นบัดนี้ ก็กลายเป็นระแวง กลายเป็นระแวงไปซี้นะ ก็แต่กี้เนาะจ้ะแบบว่าไอ้ ข้อยนี่ก็เคยแบบว่าเข้าแบบว่าไลฟ์สดหมู่จั่งซี้นะ บ่ หมู่ไลฟ์สดจั่งซี้เราก็ไปคุยเล่นคุยหัวนำหมู่จั่งซี้นะ พอเพิ่นได้ยินแบบว่าเสียงผู้ชายจั่งซี้นะจ้ะ เสียงผู้ชายก็ ก็ถามมาแล้วว่าคุยนำผู้บ่าวบ่ คุยนำผู้บ่าวไอ้ทางเมืองไทยบ่จั่งซี้นะ เธอคุยนำผู้ใดว่าซั้น เอ้า ข้อยก็เลยว่าข้อยก็ยื่นโทรศัพท์ให้เบิ่งซี้นะ เอาไปเบิ่งติล่ะ เบิ่งว่าข้อย ว่าข้อยเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย ข้อยอยู่ไอ้หน้า YouTube อยู่ว่าซั้น เนี่ย เบิ่งหมู่ว่าซั้น เบิ่งหมู่คุยกัน เบิ่งหมู่ไลฟ์ แล้วก็เผอิญว่าไอ้ในแบบว่าไลฟ์สดก็มีแต่ไอ้ผู้ชายอีหลีทุกคน แล้วก็เปิดแบบข้อยก็เปิดโฟนเนาะ เปิดเสียงซี้นะ มันก็ได้ยินเสียงเนาะ เพิ่นก็ได้ยิน เพิ่นก็เลยมาถามข้อยว่าเธอคุยนำผู้บ่าวบ่ ผู้บ่าวทางใดบอกฉันมาซี้นะ แล้วก็มันก็เกิดเรื่องเกิดราวเนาะ เกิดความหึงหวงกัน เกิดความระแวงกัน เพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดมาแล้ว เพิ่นเคยเฮ็ดแบบนี้จั่งซี้นะ เป็นตาหน่ายอยู่เดะเนาะ แบบว่ามาระแวงเราจั่งซี้นะจ้ะทุกคน ลางเทื่อเนี่ยแบบว่าอ้ายข้อยโทรมาหรือว่าไอ้น้องข้อยโทร ไอ้หลานข้อยโทรมาจั่งซี้นะจ้ะ ทางบ้านโทรมาจั่งซี้ ก็ถามแหล้วว่าผู้ชายทางใดโทรมาจั่งซี้ ข้อยว่าอ้าย ข้อยว่าหลานซี้ อย่าสิหึงอย่าสิหวงหลาย ข้อยบ่คือเจ้าดอกข้อยว่าจั่งซี้นะ ข้อยก็บอกเลยเนาะ ข้อยบ่คือเจ้าดอก ข้อยบ่เฮ็ดคือเจ้าดอก สิพาไอ้คนอื่นมาอยู่บ้านข้อยว่าจั่งซี้นะ ก็เงียบ เงียบไป ข้อยก็ ถ้าเธอบ่อยากให้ฉันแบบว่าเฮ็ด YouTube จั่งซี้ เธอก็ให้เงินเดือนฉันติล่ะ ให้เงิน ไอ้ ให้เงินเก่า ให้คือ ให้เงินคือจั่งเธอเคยให้ติล่ะ เธอคือบ่ให้ฉันล่ะ ข้อยว่าจั่งซี้นะ ถ้าเธอไม่อยากให้ฉันอยู่ในโลกออนไลน์หรือว่าไอ้พ้อผู้นั้นผู้นี้ เธอก็ให้เงินฉันติล่ะ ฉันสิเซาเฮ็ด YouTube ว่าซั้น ฉันสิเซาไอ้หาเงินทางออนไลน์ ข้อยว่าจั่งซี้นะ ก็บ่ปากจ้ะทุกคน เงียบกริบ <laughs> บ่ปาก ข้อยว่าเออซั้นคันบ่ คันบ่ให้เงินข้อยก็อยู่ซื่อซื่ออย่าปากอย่าเว้าอย่าสิมาหึงหวงข้อย ข้อยว่าข้อยเฮ็ดงาน ข้อยแบบว่าข้อยก็หาเงินออนไลน์ของข้อย ข้อยบ่ได้มีหยังดอก ข้อยว่าจั่งซี้นะ ถ้ามีเดี๋ยวข้อยสิบอกดอก ข้อยว่าจั่งซี้ ถ้ามีผู้บ่าวเดี๋ยวข้อยสิบอกดอก ถ้ามีผู้บ่าวมาจีบนะ รู้บ่ว่าสมัยก่อนนั้นข้อยเคยไลฟ์จ้ะทุกคน ข้อยเคยแบบว่ามานั่งแบบว่าคุยกันแบบสดสดจั่งซี้นะ แล้วนางนี่สิมักเข้ามาแบบว่าทักทายแบบว่าทักทายใน ใน ในไอ้ ในแชตสดในคุยสดของข้อย บ่แม่นว่าแต่สามีนะจ๊ะสิจับผิดข้อยนั่น พ่อผัวก็คือกันเดะจ้ะทุกคน พ่อผัวก็มาทักทายข้อยคือกันเดะ แต่ว่าเออเขาก็สิรู้อยู่ว่าเราแบบว่าไอ้หาเงินเฮ็ดงานทางออนไลน์จั่งซี้เนาะ พ่อผัวมันก็สิเข้าใจอยู่ แต่อั่นผัวนี่ย้านแต่เราไอ้มีผู้บ่าว ย้านแต่เราไอ้คุยผู้บ่าวเดะจ้ะ รู้อยู่ว่าอั่นข้อยก็คือแบ่งเวลาอยู่จ้ะ แบ่งเวลาให้อยู่เนาะ บ่แม่นว่าเราสิมาอยู่แต่นำไอ้หน้าจอคอมหน้ามือถือ เล่นแต่มือถือจั่งซี้เนาะ เราก็ต้องมีเวลาให้เพิ่นแม่นบ่จ๊ะ เราก็ต้องมีเวลาให้ครอบครัว แม่นว่าเราสิมาเฮ็ดจั่งซี้ เราก็ให้เวลาเราเต็มที่เนาะ เวลาเพิ่นบ่อยู่บ้านเราก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ด ทำคงทำคลิป ทำงานบ้านของเราไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ โอ๊ย คันแม่นไอ้เพิ่นเข้ามาถูกจังหวะแต่กี้นั่น โอ๊ย มีแบบผู้บ่าวมาส่งมาแซวเลยจ้ะในไลฟ์สดก็ได้ แต่กี้หมู่ก็ยังแซวว่า โอ๊ย ผู้บ่าวไอ้มาจีบแล้วว่าซั้น หมู่ก็แซวจั่งซี้นะ หมู่ในแบบว่าในแชตสดในไลฟ์สดจั่งซี้นะทุกคน ก็แซวเนาะ ก็มีผู้บ่าวมาแซวมาจีบอีหลีเดะจ้ะ ถ้าแบบว่าขึ้น ข้อยก็เลยแบบว่าบ่อยากแบบว่ามานั่งคุยแบบว่าแชตสดหรือว่าไลฟ์สดไอ้อีกจั่งซี้นะจ้ะ มีคนถามข้อยมาว่า มีคนแบบว่าไอ้ถามข้อยมาหลายแบบว่าไอ้คือบ่มานั่งคุยแบบว่าสดสดให้ เอฟ ซี ให้แบบว่าทุกคนได้เห็นหน้าค่าตาแบบว่าคุยกันแบบเรียลไทม์จั่งซี้ คุยกันแบบไอ้หน้าต่อไอ้แบบคุยกันแบบตัวต่อตัว face face to face แบบว่าคุยกันแบบเห็นหน้ากันแบบสดจั่งซี้นะจ้ะทุกคน ข้อยก็เลยว่าบ่ดอก ข้อยว่าข้อยแบบว่าไอ้รำคาญผัวเดี๋ยวก็มาจับผิดข้อยอีกจั่งซี้นะ เขาว่าไอ้ มันก็ ข้อยนั้นบ่มีหยังอยู่แล้วจ้ะทุกคน ถ้าข้อยบอกไปอย่างที่ข้อยบอกว่า เออ ถ้าข้อยมีผู้บ่าวใหม่หรือว่ามีคนมาจีบเดี๋ยวข้อยสิบอกดอก เดี๋ยวข้อยสิไปเองดอก ข้อยว่าจั่งซี้นะ บ่ต้องมาไอ้ บ่ต้องมาคอยตามหึงตามหวงข้อยดอก ข้อยบ่มีหยังจั่งซี้นะ เวลาไอ้ เวลาไอ้ คือส่วนมากแลงแลงซี้เนาะ เวลาเบิ่งหนังก็สิไอ้เล่นโทรศัพท์เบิ่งคลิปไปนำซี้นะจ้ะทุกคนเนาะ ก็สิถามข้อยแหละว่าเฮ็ดหยังกับโทรศัพท์ ผู้บ่าวติ แชตคุยกับผู้บ่าวติ เบิ่งติล่ะจ้าทุกคน เจ้าของเคยเฮ็ดแนวนี้มานะ สิมาระแวงข้อยเดะบัดนี้ ก็สิมีความระแวง ระแวงว่าเราสิเฮ็ดคือเขาจั่งซี้นะ ถ้าบ่อยากข้อยก็ว่า ถ้าบ่อยากให้ข้อยคุยไอ้นำผู้บงผู้บ่าวไอ้ทางไอ้ ทางไอ้ YouTube ก็จ่ายเงินเดือนข้อยมาติล่ะ ข้อยสิเซาเฮ็ด YouTube ข้อยสิเซาไอ้หาเงินทางออนไลน์ว่าซี้ ข้อยก็ต้องไอ้มีภาระคือกันเดะ ข้อยว่าซี้ ข้อยก็ต้องแบบว่าส่งทางบอกทางบ้านข้อยคือกัน ข้อยว่าจั่งซี้นะ ดีตั่วข้อยบ่ไอ้ขอเงินเจ้า ข้อยว่าข้อยบ่ได้ขอเงินเจ้ามาไอ้ส่งทางบงทางบ้านเดะ ข้อยว่า ข้อยก็ ข้อยก็ อั่น หาเงินของข้อย หาเงินทางออนไลน์ ข้อยว่าจั่งซี้ ก็บ่ปากจ้ะ ก็เงียบก็บ่ปาก พอแต่ผ่านไปผ่านมาก็มาเว้าอีกคือเก่าจ้ะ เว้าแบบซ้ำไปซ้ำมา ย้านแต่เรามีผู้บ่าวใหม่จั่งซี้นะ ย้านแต่ผู้บ่าวมาจีบเราจั่งซี้จ้าทุกคน ลางเทื่อมันก็น่าเบื่อน่ารำคาญแหน่เนาะจ้ะ ลางเทื่อก็หงุดหงิด ลางเทื่อก็เฮ็ดเราแบบว่าสูนบ่อยากเว้านำจั่งซี้นะจ้ะ แม่นบ่ ทุกคนก็คิดคือข้อยแหละเนาะ คือคนมันเคยมีความผิดอยู่แล้วเนาะ ก็สิระแวงไปทั่วนะ ระแวงคนรอบข้างว่าเราสิเฮ็ดคือเขาจั่งซี้นะ ทุกคนจ๋า เราก็หาเงินทางออนไลน์เนาะ มันก็ต้องมีบ้างล่ะที่แบบว่า ไอ้ผู้บ่าวมาแซวมาเล่นมาหัวจั่งซี้นะ แต่ว่าไคแหน่แบบว่าลางเทื่อเขา ไอ้ บ่ได้ สามีข้อยบ่ได้มาค่อยมาเบิ่งคลิปหรือว่ามา มามงมาเม้นอิหยังจั่งซี้นะจ้าทุกคน ลางเทื่อก็มีไอ้ผู้บงผู้บ่าวมาแซวเล่นอยู่เดะจ้าเนาะ แบบว่า เออ เราเฮ็ดงานแบบว่าออนไลน์จั่งซี้มันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วเนาะ ถึงว่าเราสิบ่ได้คนงามก็ เออ ก็มีคนมาส่งมาแซวเล่นจั่งซี้นะเนาะ เราก็รู้ตัวอยู่ว่าเราแบบว่า ไอ้ มีผัวแต่งงานเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราบ่ เราบ่ไปเฮ็ดแนวนั้นดอกแม่นบ่ล่ะ เออ เว้ามาแล้วก็น่าย เว้าแล้วมาก็สูนเนาะ ลางเทื่อนั่นนะ สูนเป็นบาดบาดจ้ะทุกคน แดดก็ส่องหน้าข้อยแล้วจ้ะ แดดส่องหน้า ฝั่งทางพู้นเป็นสนามบอลนะจ้ะทุกคน สนามที่เคย ข้อยเคยพาทุกคนมาทางนี้ก็ทางหลังเนาะจ้ะ มานั่งคุยทางหลังกันเนาะ เพราะว่าทางนั้นก็สิมีเสียงดังแหน่จักหน่อย ทางนี้ก็ติดทาง อันนี้ทางแบบทางในหมู่บ้านเนาะ ความหึงหวงก็มาแล้ว เลือกเอาว่าซั้น เลือกมาว่าซั้น เธอสิเฮ็ด YouTube หรือว่าเธอสิเลือกเพิ่น เธอสิเลือกผัวหรือว่าสิเลือก YouTube ว่าซั้น เอ้า ฉันเลือกทั้งสองอย่างว่าซี้ ฉันก็ต้องหาเงิน หาเงินไอ้เจ้าของ บ่แม่นฉันสิท่าขอแต่เงินเธอเดะซั้น ถ้าเธอให้เงินฉัน ฉันก็บ่เฮ็ดดอกว่าซั้น ข้อยว่าจั่งซี้นะ บ่ปากบ่เว้า มิดอิ่มซิม <laughs> ทำท่าแบบว่าเว้าไปแนวอื่นนะจ้ะทุกคน ทำท่าแบบเว้าไปแนวอื่นจั่งซี้นะ ทำท่าเป็นบ่รู้เรื่อง คันว่าไอ้เราเว้าเรื่องเงินนำจั่งซี้นะ โอ๊ย ข้อยบ่ได้เด้อจ้ะ คือเราไม่ยอมให้เขาแบบว่ามาแบบว่า ไอ้ข่มเราฝ่ายเดียวแม่นบ่จ้ะทุกคน เรามีปากมีไอ้เสียง เราก็ต้องเว้าออกมาจ้ะ ใน เราต้องแบบว่าไอ้คุยในความเป็นจริง คุยด้วยเหตุผลนะจ๊ะ คุยด้วยเหตุผล บ่แม่นว่าคุยด้วยอารมณ์เนาะ เออ เราหาเงินออนไลน์ เราก็หาเงินออนไลน์อีหลี ทำ YouTube จั่งซี้เนาะ สิมาไอ้บ่ให้เราแบบว่ามาเฮ็ด ย้านผู้บ่าวมาจงมาจีบ ย้านแบบว่าคุยนำผู้บงผู้บ่าวจั่งซี้นะ จ่ายเงินมาว่าซั้น จ่ายเงินเดือนข้อยมาว่าซั้น ข้อยสิเซาเฮ็ด ข้อยว่าจั่งซี้นะ เออ เนาะ เป็นจั่งใด ไอ้ผู้ใดที่มีสามีฝรั่ง ไอ้เป็นคือข้อยบ่ หรือว่าไอ้สาวสาวไทยแบบว่าไอ้จับแต่โทรศัพท์หลาย ผัวก็สิว่าเราแต่คุยนำผู้บ่าวจั่งซี้นะจ๊ะ เป็นคือข้อยบ่ทุกคน นายเนาะ <laughs> โอ๊ย เว้าแล้วมากันเฮ็ดให้เครียด เฮ็ดให้ปวดหัวนี่ ต้องแบบว่าต้องไปไอ้ย่างรีแลกซ์เบิ่งผู้บ่าวเล่นไอ้ออกกินกำลังกายทางพู้นดีกว่าข้อยว่า นี่ก็ประมาณสิทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะทุกคน ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ โอเคจ้ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ข้อยขอตัวไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า